ใส่นี้เข้าไปแล้วอันนี้ล่ะคืออะไร
อันนี้ก็ อันนี้มันจะเป็นบทมันใช่ไหม
อ๋อ
ครอบเราก็ครอบ
เอามาครอบอ๋อ มาแกะกระดุมตรงนี้แล้วก็มาครอบตรงนิ้วมือ
เพราะว่าบางทีเราจะใช้นิ้วอ่ะเราก็ต้องเหมือนเอาออก
อ๋อ เออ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 
ใช่ไหม อันนี้มันไม่ต้องออกอ่ะแค่เอาครอบ
อืม เก๋ไก๋อ่ะ
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ แม่บ้านชื่อบุค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปเดินชมตลาดนิชิกินะคะ ตลาดนิชิกิอยู่ที่ถนนชิโจค่ะ ถ้าเพื่อนๆพักอยู่แถวห้างไดมารูเลยสามารถเดินไปประมาณ 20 นาทีก็ถึงตลาดนิชิกิแล้วนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่และเก่าแก่ของ Kyoto ตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ค่ะ ระหว่างทางเดินไปตลาดนิชิกิเราจะผ่านโตคิวแฮนนะคะ ข้างหน้าร้านมีร้านขายถุงมือหรือว่าผ้าพันคอที่ทำมาจากขนอัลปากะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากขนอัลปาก้า 100% นะคะ จะอุ่นแล้วก็นุ่มมากค่ะ แต่ราคาก็จะสูงมากเช่นกันนะคะ ทีแรกแม่บ้านว่าจะซื้อถุงมือ กลับมาอีกทีร้านเขาไม่อยู่แล้วอะค่ะ เสียดาย น่าจะซื้อตั้งแต่ตอนนั้น แต่ตอนที่ซื้อมันเป็นกลางวันนะคะ อากาศมันค่อนข้างอุ่น ตอนเย็นกลับมาหนาวค่ะ ร้านไม่อยู่ซะแล้ว
อันนี้แปลกดีอ่ะลูกอันนี้ใส่ยังไง
อันนี้แม่บ้านสนใจมากค่ะ เป็นถุงมือเหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือในยุคปัจจุบันนะคะ
ใส่นี้เข้าไปแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้มันจะเป็น
ที่ครอบนิ้วสามารถโผล่แต่นิ้วมาเล่นโทรศัพท์โดยที่มือยังอุ่นได้
อ๋อ เอามาครอบ มาแกะกระดุมตรงนี้แล้วก็มาครอบตรงนิ้วมือ
เพราะว่าบางที เราจะใช้นิ้วอ่ะเราก็ต้องเหมือนเอาออก
อ๋อ เออเออเออ
ใช่ไหม
นางอธิบายยิ่งกว่าคนขายอีกนะคะอยากให้แม่ซื้อ
เออ เก๋ไก๋อ่ะ
แต่แม่เห็นราคาแล้วก็เลยวางค่ะ <laughs> ราคาแอบแรงนิดนึง
5,500อืม เออคงจะอุ่นเนาะ อืม อ๋อ
เดินเรื่อยเปื่อยมาเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นป้ายแบบนี้แสดงว่ามาถึงตลาดนิชิกิแล้วนะคะ ข้างในตลาดจะมีความคล้ายกับตลาดของอุเอโนะที่โตเกียวนะคะ แต่ตลาดอุเอโนะที่โตเกียวมันจะมีความหลากหลายมากกว่านี้ค่ะ ร้านขนมไทยากิคิวเยอะนะคะ คงอร่อย ส่วนร้านนี้เขาขายเป็นลูกอมนะคะที่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นลูกอมรูปซูชินะคะ เห็นแล้วนึกว่าซูชิจริงๆ ฝีมือดีมากค่ะ แล้วเราก็เจอร้านเจลลี่น่ารักอันนี้นะคะ แต่ราคาไม่น่ารักซะเลยค่ะ แต่ละชิ้นเจลลี่เขาจะมีความอธิบายของขนมแต่ละชิ้นนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจดีย์ที่ Kyoto อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะเป็นสีฟ้าเมื่อกี้ที่เห็นก็ ประหนึ่งว่าเป็นสวนดอกไม้สไตล์ Kyoto อะไรอย่างเงี้ย แล้วราคานะคะ เขาบอกว่าให้เราสามารถเลือกใส่กล่องได้นะคะ 1 ชิ้น 119 เยนบวกแท็ก ไอเทมนี้ซื้อติดไม้ติดมือเถอะค่ะ ใครกินก็ต้องชอบ อร่อยนะคะ ข้างในเป็นสตรอเบอรี่จริงๆ ร้านนี้ก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่คนรักแมวก็ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นคุกกี้นุ่มๆอะค่ะ คุกกี้นม เป็น white choc นะคะ ไม่ได้มีแค่รูปหน้าแมวนะคะ มีรูปหน้าไมโกะซัง แล้วก็ชุดกิโมโนก็มีนะคะ ขนมเขามีความสวยงามด้วยนะคะ ประณีตจริงๆ เวลาเราไปซื้อเนี่ยค่ะ เขามีแทบทุกรสให้เราชิมเลยนะคะ ชิมเสร็จก็มีน้ำชาให้ตบท้ายด้วยค่ะ อยู่ในร้านนี้นานไม่ได้ค่ะ อิ่มพอดี <laughs> ส่วนขนมที่เป็นรูปพัดนี้นะคะ ผู้หญิงคนที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เป็นนักวาดรูปพัดก็จะเป็นคนวาดจริงๆนะคะ ที่ Kyoto เขาขึ้นชื่อเรื่องผักดองนะคะ หรือสเกโมโนนั่นเองค่ะ แต่ผักดองของเขาเรากินแล้วมันอร่อยนะคะ มันไม่เหมือนผักดองทั่วไปนะคะ ผักดองทั่วไปเขาจะใส่แต่เกลือใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเรากินแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาจะใส่เหมือนสาหร่ายคมบุลงไปด้วยค่ะ รสชาติมันก็เลยจะออกกลมกล่อมไม่ค่อยเค็มนะคะ อร่อยค่ะ คนไม่ชอบกินสเกโมโนกินแล้วยังติดใจเลยค่ะ เห็นร้านนี้ยืนปั่นฟองฟู่จนน่าสนใจเข้าไปสอบถามดู เป็นสบู่คอลลาเจนนะคะ ผสมทองด้วยแต่ทองกี่เคเขาไม่ได้บอกนะคะ เขาให้เราไปลองบอกว่าใช้แล้วนะคะ ประมาณ2เดือนน่าจะใสอะค่ะ เราซื้อมาแล้วใช้แล้วเหมือนกันค่ะ ไม่รู้จะใสจริงหรือเปล่าหรือว่าใสหัวไป เดี๋ยวต้องถามสามีอีกทีนะคะ <laughs> แอบขำ Kyoto นี่เมืองแห่งชาเขียวจริงๆนะคะ มีสารพัดหลายรูปแบบ ใครมา Kyoto ไม่กินชาเขียวนี่ถึงว่าไม่ถึง Kyoto นะคะ ขนมร้านเขาเนี่ยน่ากินมากเลยค่ะ เราได้กลิ่นหอมของกุ้งก็เลยมานั่งร้านนี้ค่ะ เขากำลังย่างกุ้งหอมๆน่ากิน ส่วนนี้เป็นซูชิสไตล์ Kyoto นะคะ เป็นปลาฮาโมะค่ะ เรามาต่อขนมดังโงะที่ร้านนี้นะคะ สีสันสวยงามน่ากินค่ะ เชิญชวนให้มาชิมมากเลย เราสั่งรสนี้นะคะ เขาจะเขียนว่าโอซุซุเมะก็คือแนะนำค่ะ ร้านนี้เขามีเซมเบ้ขายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักใช่ไหม น่ากินเนาะ สีสีนี่ก็คือสีรสนะคะ ก็จะมีเกาลัด มันม่วง มันเหลือง แล้วก็งาดำค่ะ ตลาดนิชิกิเนี่ยเดินเพลินมากนะคะ ความยาวของเขาประมาณ 400 เมตรได้ค่ะ มีอยู่2ฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขยันเดินนี่เดินไปเลยค่ะ ดูข้างทางอ่ะ แค่ได้ดูก็มีความสุขแล้วค่ะ ใครขยันแบกขยันซื้อก็เต็มที่เลยค่ะ แต่แม่บ้านน่ะซื้อเท่าที่ตัวเองจำเป็น บางอย่างอยากได้มากๆ แต่เราไม่อยากหิ้วอะค่ะ เพราะเราอ่ะจะต้องไปเที่ยวต่อ อันนี้ก็ของชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ มะเดื่อฝรั่งเนี่ยค่ะชอบจริงชอบจังเนี่ย แต่ใครได้กินก็ดีนะคะ เขาบอกเป็น superfruit ค่ะ ร้านเนี้ยยังอยากซื้อให้ป๊าป๊าเลย แต่เราไม่มีมือหิ้วค่ะ บอกตรง อะไรอะไรก็เกะกะมันเสียตรงเนี้ยค่ะ นอกจากเราไปเที่ยวเสร็จแล้วเรามาเดิน เราก็ไม่มีเวลาเดินอีกค่ะ เพราะตลาดเขาก็ปิดเร็วใช่ไหมคะ กลับมาเขาก็ปิดกันหมดแล้วอะค่ะ แต่ก็ดีค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเนาะ ที่เห็นนี้คือเกนไมฉะนะคะ หรือว่าชาข้าวคั่วญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เป็นชาเขียวผสมข้าวคั่วนะคะ กลิ่นจะหอมๆค่ะ ร้านนี้ก็ขายเต้าหู้ค่ะ ที่เราเห็นเป็นแท่งสีเหลืองๆ เวลาเขาทำไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเขาจะหั่นวางไว้ข้างบนนะคะ และแล้วเราก็มาเจอขนม ร้านนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Kyoto เลยนะคะ ชื่อขนมมิตาราชิค่ะ หาทานที่อื่นไม่ได้นะคะ นอกจาก Kyoto เท่านั้น มิตาราชิของที่เนี่ยค่ะ ลักษณะจะเหมือนวุ้นใสๆนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราซื้อแม่ค้าจะให้ไม้จิ้มฟันมาอันนึงให้เราทิ่มแล้วก็ให้แตกเองนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นโคโรนาค่ะ เขาก็เลยเหมือนให้เราทำเองปลอดภัยกว่า พอเสร็จแล้ว เขาก็จะให้ผงถั่วเหลืองคั่วหอมๆมาให้กับซอสโชยุที่ผสมน้ำตาลแดงนะคะ เวลากินก็ต้องผสมซอสด้วยกันก่อนนะคะ เพราะผงถั่วเหลืองอาจจะสำลักติดคอได้นะคะ ต้องระวัง ร้านนี้ขายแซนด์วิชผลไม้ค่ะ เจ้าดังเลยนะคะเนี่ย คนก็รอกันนะคะ ดูสิคะผลไม้เขาจะใส่เป็นลูกเลยค่ะ ส้มก็ส้มทั้งลูก สตรอเบอรี่ก็ทั้งลูกเลยนะคะ พอชมตลาดเสร็จเราก็มาชมศาลเจ้านิชิกิเทนมันกุด้วยนะคะ ศาลเจ้าที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการศึกษาและธุรกิจค่ะ ลองไปขอกันดูนะคะ เดินตลาดนิชิกิเสร็จแล้ว เราก็ตัดภาพมาที่ JR Station ของ Kyoto เลยนะคะ วันนี้เราจะกลับแล้ว ก็เลยเดินมาซื้อของฝากให้กับย่า แล้วก็คนที่รู้จักค่ะ เพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกัน นิดๆหน่อยๆค่ะ อยู่ญี่ปุ่นเราไม่ค่อยมีญาติ <laughs> อยู่เมืองไทยอะญาติเยอะค่ะ ที่ Kyoto เนี่ยค่ะ ขนมที่ขึ้นชื่อค่ะ จะชื่อขนมนัมมะยาซึฮาชินะคะ ตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มเหมือนโมจิห่อเป็นรูปสามเหลี่ยมไส้ถั่วแดงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมา Kyoto ซื้อของฝากได้ที่ร้าน Gift Kiosk ได้นะคะ ที่สถานีรถไฟ JR Kyoto ค่ะ เอาวิวฟูจิซังมาฝากระหว่างนั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามจนจบคลิป ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ